And also, I would like to talk about สะเวินใจ the name, the title of the performance. สะเวินใจ พี่ศักดิ์ is really kind explaining that to me that สะเวิน refers to like the feeling of
เออ feeling feeling
life, right? Like you have like the
very feeling
โอ้ยได้ใช้
livelihood,
ฟังเสียงลองอีนางน้องเด้อพี่ฟัง
feeling cheerful.
เสียงลองอีนางน้องเด้อพี่จังหวะลำเพลิน
ผม ชักเสวินใจแล้ว ผมจะเชิญพิธีกรหญิงลงไปเสวินข้างล่างอยู่เลย
เสียง
มาใครจะรำกับผมบ้างมา
So it should be the cheerful dance.
ผมว่าท่านนายกตุ้ยก็เกรงใจท่านผู้ว่าเฉยๆดอก
<laughs> สะเวินใจ
ผมว่าปกติท่านนายกตุ้ยต้องลงมาแล้วนะ
เอกลักษณ์ล้วนๆอีสานนี่มวนเมือน เดินเดินก่อนบทสุนทรพื้นบ้านของเฮา
จริงๆ ท่านผู้ว่าท่านก็ลำสวยนะ ผมเห็นท่านลำหลายงาน
ผู้ฮักเรื่องลำเพลินเชิญลุกก่อน
แต่งานนี้ท่านบอกว่า ขอติดไว้ก่อน
ให้มัน
ติดไว้ก่อนเอาไว้งานกาชาด
มวนให้มันมวนสันเด้อชายเอ่ยยาสิเสยเตยเว้ยลุกมาก่อนนำกันหมอลำดีนี่ละหมอลำ
ซอยซอยพี่น้องพังซอย
สะเวินในหัวใจ
ผู้สาวซ้ำน้อยมาหูจักปราสาทพึ่ง
หิวได้ฟังเพลงหมอลำเพลิน
บัดถึงผู้บ่าวดึง
อยากเชิญเดินหน้าเวที
ปราสาทพึ่งสวยจังมาสนาดีก็สวยเอาท่านนี้
นี่ละเสน่ห์ลำเพลินฟังยามใดก็มวนว่าแล้วสวนกันเอ็นฟอนโยย้อนใส่ลำสินค้าลำอีสานมวนเสียงลำนั้นไปตามวิถีของเมืองบาง
ตบมือ คนอีสานมันมวนตัวพี่น้องไงกันผมมวนผมเป็นคนอีสานใครยังหูว่าใครเป็นคนอีสานเนี่ยให้สังเกตดีๆหมอนั่นยำน้ำแข็งกวบกวบบักนั้นคนอีสาน1,000,000%เป็นน้องไง
น้องๆนักแสดงจากโรงเรียนภูดินแดงวิทยานะคะ
โอ้งดงามทีเดียวนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนช้อยสวยงาม ขอบคุณทุกๆการมีส่วนร่วมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านจุลเทพอาจท่านอดิศักดิ์เทพอาจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนครปฐมนะครับ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครทั้ง3ท่าน ขอบคุณท่านปลัดจังหวัดสกลนคร ท่านวีระฤกษ์วณิชกุล และคุณนายลลิตาฤกษ์วณิชกุลนะครับแว่วๆว่ามีข่าวดี ท่านจะไม่ได้เป็นปลัดจังหวัดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากใกล้ไกล ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญศรีเซลล์ บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดสกลนคร บริษัทอึ้งกุยเฮงจำกัด บริษัทสกลนคร OA and Computer จำกัด โรงไฟฟ้าเขื่อนน้ำพุงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาสกลนคร ธนาคารออมสินเขตสกลนคร ห้างหุ้นส่วนจำกัด RE Oil ร้านบ้านน้ำตรายาง ร้านธนพลอิเล็กทรอนิกส์ โรงพยาบาลพรินซ์สกลนคร ห้างหุ้นส่วนจำกัด Total Solution True Move H ห้างหุ้นส่วนจำกัดคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ และขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องปรบมือหนักๆให้กับเทศบาลนครสกลนคร โดยท่านนายกตุ้ยโกมุตทีฆธนาดลครับ สวยงามทีเดียวครับปรบมือให้กับนางรำของเราด้วยครับ โอ้โห สวยจริงๆนะผมไม่ได้ย้อมเลยเนี่ยพูดจริงๆ แล้วผมแปลกใจคือส่วนสูงเท่ากันเลย
โอ้ยเด็กชาย
อ่ะปรบมือครับปรบมือ
เด้อเสน่ห์ลำเพลิน
ปรบมือพร้อมกันครับตามจังหวะ
ปีพ้นผ่านลูกอีสานแม่นไปอยู่ต่างบ้านบ่เคยถิ่มเสียงลำคิดอำลำน้ำห้องความหลังแห่งได้ยินเสียงลำ
กรรมการผมอยากลงไปฟ้อนอยู่ข้างล่างนะกรรมการ เชิญอาจารย์แขกครับ
เทศกาลหาพักคนอวยแต่งตัวสวยทั้งผู้นุ่งกาเทมายามบ้านถิ่นเฮานี่ละเจ้าคือเรือนหอหมอลำฟังอยู่ในหัวใจคนอีสานเฮานี้
กรรมการให้คะแนนเนี่ยมีท่านผอ.ธงชัยจากสิงโตนะเห็นเกษียณไปหลายปีก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
พี่น้อง
ท่านอาจารย์เสาวคนบุญแสนอาจารย์กฤษณาไพจิตรอาจารย์อาริรัตน์หอมจันทร์นะครับ แขกผู้มีเกียรติท่านใดประสงค์จะลงมาลำด้วยก็ยินดีนะครับ เชิญนะครับ เรามาลุ้นปราสาทผึ้ง ขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสุดท้ายว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ฟ้อนเสร็จไปรับยาอมแก้เจ็บคอจากท่านผู้ว่านะลูกนะ
สะเวินใจจริงๆค่ะ
ชะชะชะ โอ้คนออกแบบท่ารำสุดยอดมากครับ ขอบคุณท่านผอ.โสภาทวีพันธ์จากโรงเรียนภูดินแดงวิทยาและคณะครูอาจารย์ทุกท่านครับ ชะชะชะ กินเข่าได้บ่เนาะมืออื่นเนาะ เอ้าเต็มที่บุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
Even though this is the final procession, but the night has not yet finished.